สวัสดีค่ะทุกคน พบกับลุงเด้งป้าไก่นะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวฟุกุโอกะกันค่ะ ทริปนี้บินกับ Thai Vietjet Air จะไปกินจะไปเที่ยวที่ไหนติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ
เครื่องบินวันนี้นะคะจะเป็น Airbus เอ สามสองหนึ่ง ค่ะ ฝั่งซ้ายก็จะมี สาม ที่นั่งนะคะ แล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็น สาม ที่นั่งค่ะ สายการบิน Thai Vietjet Air นะคะ ที่บินไปฟุกุโอกะเนี่ยจะเป็น
ครับ
flight เที่ยงคืนครึ่ง
ใช่แล้วครับ
นะคะจะถึงที่ฟุกุโอกะเนี่ยช่วง เจ็ดโมงห้าสิบห้า ก็ประมาณ แปดโมงเช้า
ได้เที่ยวกันแบบเต็มๆวันเลย
เดี๋ยวเครื่องออกแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเมนูวันนี้เราสั่งอะไรบ้างค่ะ หลังจากที่งีบไปพักใหญ่ๆนะคะ ตอนนี้อีกประมาณ สอง ชั่วโมงก็จะถึงฟุกุโอกะแล้วค่ะ เราสั่งอาหารบนเครื่องไว้ด้วยนะคะ วันนี้เราสั่งเป็นขนมปังเนยสดนะคะ อันนี้มาจากร้าน After You เลยนะ อีกอันนึงจะเป็นเดนิสผักขมค่ะ ชา น้ำดื่มนะคะ ขนมปังเนยสดนะคะ จริงๆเมนูเนี้ยอร่อยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามาทานบนเครื่องบินค่ะทุกคน วิวก็บนท้องฟ้าแบบนี้เลยนะคะ ถึงฟุกุโอกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาที่ญี่ปุ่นตอนนี้ก็ แปดโมงเช้านะคะ เครื่องลงตรงเวลามากค่ะ ออกมาแล้วนะคะ ก็จะเจอ Information Center อยู่ด้านนี้นะคะ ใครต้องการข้อมูลอะไรก็สามารถเข้าไปติดต่อได้ค่ะ ทริปนี้ลุงเด้งป้าไก่เลือกเข้าเมืองโดยวิธีการนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ วิธีการเดินทางจาก International Terminal เข้าเมืองนะคะ เราจะต้องนั่ง Shuttle Bus มาลงที่ Domestic Terminal ก่อนนะคะ จากนั้นก็จะเจอทางเข้าสถานีรถไฟฟ้าเลยค่ะ สะดวกมากๆเลย ทริปนี้เราพักกันที่เทียนจินนะคะ นั่งรถไฟมาประมาณ ห้า สถานีก็ถึงแล้วค่ะ มาถึงนะคะ เราก็มาฝากกระเป๋ากันก่อนนะคะ ที่สถานีจะมีที่ฝากกระเป๋าค่อนข้างเยอะนะคะ มีตั้งแต่ไซส์ใหญ่ ไซส์กลาง ไซส์เล็กเลยนะคะ นี่ลุงเด้งป้าไก่เอากันมา สาม ใบนะคะ มา สี่ คนก็เอาไซส์ใหญ่เลยค่ะ อยู่ที่วันละ เก้าร้อย เยนเท่านั้นเองค่ะ เกือบทุกสถานีเลยนะ น่าจะมีที่ฝากกระเป๋าค่ะ ตอนนี้เราก็ฝากกระเป๋ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราออกเดินทางไปเที่ยวกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน ichiranramen สาขาแรกดังเดิมเลยนะคะ ไม่รู้เรามาเช้าไปหรือเปล่านะ ยังไม่มีคนเลย เพราะตอนนี้ก็ สิบโมงเองค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน วิธีการสั่งราเมงที่นี่นะคะ ก็กดจากที่ตู้ได้เลยค่ะ เราอยากทานแบบปกตินะคะ หรือว่าจะเพิ่มเส้นเพิ่ม side dish ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตู้กันเลยค่ะ เริ่มที่ตัว basic ก่อนเลยค่ะ กดไปเลยหนึ่ง จากนั้นก็รับทอนนะคะ โอเคค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เราจะเพิ่มเส้นด้วยนะคะ ก็ สองร้อยสิบ เยนนะคะ ถ้าเกิดแบบครึ่งเดียวนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เยน เพิ่มหมู สองร้อยหกสิบ เยนค่ะ หลังจากที่กดที่ตู้แล้วนะคะ เขาก็จะให้เป็นคูปองแบบนี้มานะคะ ที่นี่เป็นสาขาแรกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นั่งจะค่อนข้างน้อยนะคะ มีประมาณสัก สิบห้า ที่เท่านั้นเองค่ะ พอไปถึงที่โต๊ะนะคะ ก็จะมีข้อสอบแบบนี้ให้ทำนะคะ หลักๆเลยนะคะ เขาก็จะถามว่าเส้นเนี่ยต้องการแบบไหนนะคะ ระดับความเข้มข้นของซุป กระเทียมใส่ไหม ต้นหอมใส่ไหม ความเผ็ดเนี่ยจะมีตั้งแต่ระดับ หนึ่งถึงสิบ นะคะ ป้าไก่เนี่ยชอบเผ็ดนะคะ ปกติก็จะสั่งประมาณ ห้าถึงหก นะคะ
โอเค
少々前を失礼いたします。お待たせいたしました。お預かりいたします。それでは少々お待ちくださいませ。失礼いたします。お待たせいたしました。お待たせいたしました。
โอเค thank you
それでは失礼いたします。
เขาไม่ปิดนะ
มาแล้วค่ะทุกคน ichiranramen ชามแรกในรอบกี่ปีเนี่ย <laughs> ไม่ได้มานานมากเลยนะคะ วันนี้มากันที่สาขาแรกของเขาเลยค่ะ ที่นี่เขาจะกั้นเป็นสัดส่วนนะคะ หนึ่งคนก็คือ หนึ่งช่องแบบนี้เลยค่ะ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน โอ้ย ตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคน นี่ดูเส้น นะคะ ชาชูค่ะ โอเค ชิมน้ำซุปก่อน อืม เข้มข้น เส้นก็สุกกำลังดีนะคะ ป้าไก่เลือกเป็นแบบเฟิร์มนะคะ มันก็จะออกแข็งๆนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบนิ่มก็เลือกได้ค่ะ คือเราสามารถเลือกได้ทุกอย่างเลยนะ ตั้งแต่น้ำซุปเส้นนะคะ แล้วก็ท็อปปิ้งต่างๆเนี่ย เราจะใส่หรือไม่ใส่อะไรก็ได้ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ เยนค่ะ
แหมอิ่มแล้ว
<laughs> อร่อยมากค่ะ สมกับการรอคอยนะคะ และนี่ก็คือ ichiranramen นะคะ สาขาแรกค่ะ จาก ichiranramen สาขาแรกนะคะ ข้ามถนนมาฝั่งตรงข้ามค่ะ นั่งรถเมล์สาย ดับเบิลยู มานะคะ แล้วก็มาลงที่โอฮาชิ Station และต่อที่รถเมล์สาย Lalaport เลยนะคะ ใช้เวลาเดินทางจาก ichiranramen มาก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ถึงแล้วค่ะ Lalaport ค่ะ หน้าห้างนะคะ มีกันดั้มตัวใหญ่อยู่แบบนี้เลยค่ะ ที่นี่นะคะห้างใหญ่มากๆเลยค่ะ ร้านเสื้อผ้า ร้านขายของต่างๆนะคะ เยอะจริงๆเลยค่ะ แล้วก็ถ้ามาจังหวะดีๆนะคะ เขาเซลล์ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ ชั้นสามนี่นะ เป็นศูนย์อาหารค่ะ อาหารน่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าเลือกไม่ถูกนะ นี่เขามีตัวอย่างอยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่ถึงพันเยนก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งห้างในฟุกุโอกะที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ น่าเดินค่ะ บรรยากาศดีเชียว ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟ hakata นะคะเมื่อทริปก่อนเนอะซึ่งนานมากๆแล้วเนอะเราเคยมาพักแถวนี้นะคะ
ใช่ครับ ครับ
เดินไปเดินมาทุกวันนะ ได้กลิ่นครัวซองหอมเตะจมูกทุกวันเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็มารู้ที่หลังว่าร้านเนี้ยเป็นร้านดัง ซึ่งเราทานแล้วก็อร่อยมากๆเลย
ใช่ แล้วผ่านไป ห้า ปีนะครับ ร้านนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมแล้วก็คิวยาวเหมือนเดิมเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับได้มาแล้วนะครับ มินิครัวซองที่สถานี hakata ครับผมนี่ครับได้มาแล้วครับอุ่นๆเลยนะครับ อันนี้เป็น sweet potato นะครับ เอาชิม นี่ครับมีไส้ sweet potato ด้วยครับสีเหลืองๆนี่นะครับ
มาต่อกันที่รส original นะคะ นี่ค่ะ อย่างน่าทานเลย แล้วก็เขาแบบว่าทำร้อนๆนะคะ แล้วก็เทหายเทหายนะ แบบว่าคนสั่งตลอดเวลาเลยค่ะ นี่ original ค่ะ อืม อืม อร่อยอ่ะ ข้างนอกกรอบๆนะคะ ข้างในก็นุ่มๆ หอมมากเลยอ่ะ ร้านนี้หาไม่ยากนะคะ ถ้าเกิดว่ามาสถานีรถไฟ hakata นะคะ เดินเข้ามาจะอยู่ในส่วนของตรงกลางนะ สังเกตง่ายๆเลย คิวยาวแบบนี้เลยค่ะ วันนี้เราพักกันที่ goomnakasu ค่ะ ก็จะไม่ใช่โรงแรมนะคะ แล้วก็จะไม่มีการเช็คอินใดๆที่เจอคนเลยนะคะ เราต้องทำเองทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวตามเข้ามาเลยค่ะ ตอนจองนะคะ เขาก็จะให้พวก password ต่างๆมาให้เรานะคะ ซึ่งเราก็จะมากดเอง ลงทะเบียนเอง ทำทุกอย่างเลย เริ่มต้น password แรกที่เขาให้มานะคะ ก็คือ password เปิดประตูค่ะ ไม่มี password นี่คือเข้าไม่ได้เลยนะ <laughs> และนี่ก็คือล็อบบี้แล้วก็จุดเช็คอินของโรงแรมนี้นะคะ นี่เราก็ต้องลงทะเบียนเองนะคะ ใส่พาสปอร์ตวันเดือนปีเกิดอะไรเหมือนกับที่ตอนเราเช็คอินแบบมีคนปกติเลยค่ะ จากนั้นเขาก็จะให้พวก password เพื่อที่เราจะได้ขึ้นไปที่ห้องพักข้างบน password เนี่ยก็จะไม่ใช่ password ประตูนะทุกคน เป็น password กล่องใส่กุญแจอีกทีนึงค่ะ เปิดออกมาเป็นกุญแจค่ะ ตอนนั้นแหละเราถึงจะเอากุญแจไปไขประตูห้องได้นะคะ และนี่ก็คือห้องพักทริปนี้ของเรานะคะ ทำเลก็ดีมากๆเลยนะคะ เลยจากสถานีรถไฟฟ้าเทียนจินมินามิมาแค่ ห้า นาทีเท่านั้นเอง แล้วเมื่อกี้ตอนเดินมานะคะ มีทั้งร้านอาหารซูเปอร์มาร์เก็ต โอ้อุดมสมบูรณ์เลยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรทานง่ายๆแถวๆนี้ก่อนนะคะ แล้วก็พักผ่อนค่ะ เพราะว่ามาตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ แล้วก็ออกเที่ยวเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านซูชิสายพาน kurasushi นะคะ วันนี้เรามาทานกันที่สาขาเทนจินค่ะ มีซูชิให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แล้วก็ราคาเริ่มต้นเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เยนเท่านั้นเอง วิธีการสั่งนะคะ ก็คือสั่งผ่านแท็บเล็ตนะคะ แล้วก็ถ้าเราสั่งผ่านแท็บเล็ตเนี่ย มันก็จะขึ้นมาที่สายพานชั้นสองค่ะ สายพานเขาวิ่งเร็วมากเลยนะ ซิ่งสุดๆเลย เขาจะจอดแบบตรงป้ายมากเลยนะคะ คือถ้าเกิดว่าเป็นโต๊ะเราเนี่ยก็คือจอดปึ๊บอยู่ที่โต๊ะเราเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่ของเราเนี่ย มันจะวิ่งฉิวเลยไปเลยค่ะทุกคน เซตนี้นะคะถูกมากๆเลยค่ะ คิดเป็นเงินไทยนะคะ ก็แค่ประมาณ สองร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้าไปเมืองไทยนะคะ ไม่ได้นะคะ ราคานี้ค่ะ เราสั่งมาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทานกันก่อนละกันเนาะ สี่คนจัดกันไปน่าจะประมาณสัก สามสิบ จานได้ ที่นี่นะคะก็เป็นซูชิราคาประหยัดนะคะ คุณภาพอาหารก็ตามราคานะคะ แต่ว่าร้านนี้นะคะเขามีกิมมิคหลายอย่างมากๆเลยนะคะ มีเกมมีกิจกรรมให้เราเล่นด้วยนะคะ ก็คือว่าทุกๆห้าจานนะคะ เราจะได้ชิงโชคนะคะ ลุ้นรับของที่ระลึกนะคะ ซึ่งเราสั่งไปก็เกือบ สามสิบ จานนะได้ลุ้นมาหกครั้งนะคะ ได้มาครั้งหนึ่ง <laughs> ก็ยังดีนะคะ สนุกดีนะคะ นอกจากการที่เราจะมานั่งทานซูชิเฉยๆแล้วนะคะ ก็ยังมีกิจกรรมมาเล่นด้วยค่ะ ที่นี่จะมีหลายสาขาทั่วญี่ปุ่นเลยนะคะ ถ้าเจอก็ลองแวะเข้าไปได้ค่ะ ราคาประหยัดไม่แพงนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นด้วยค่ะ เช้านี้นะคะ เราจะออกนอกเมืองกันนิดนึงนะคะ จะไปเที่ยวที่ dazaifu ค่ะ ส่วนวิธีการเดินทางนะคะ เราใช้รถไฟอุมุตะไลน์นะคะ ไปลงที่ฟุซึคาชิ station นะคะ แล้วก็ออกไปอีกสองป้ายนะคะ ลงที่ dazaifu station ค่ะ จากเทนจินมาตรงนี้ก็แค่ สี่สิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ตอนนี้ถึงจุดหมายของเราแล้วนะคะทุกคน ข้างหน้านี้เลยค่ะ ichiranramen สาขา dazaifu ก็มีคิวตามคาดนะคะทุกคนนี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าคิวก่อนดีกว่า ข้อสอบมาอีกแล้วค่ะทุกคน ช่วงนี้นี่เหมือนเข้าโรงเรียนเลยนะคะ ทำข้อสอบทุกวันเลย
お待たせいたしました。合格です。
มาแล้วค่ะ ichiranramen นะคะ หน้าตาชามก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ห้าเหลี่ยมนะคะ ซึ่งมีสาขาเดียวในญี่ปุ่นนะคะ เขาบอกว่าชามห้าเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีค่ะ บริเวณขอบชามนะคะ ก็จะมีลวดลายดอกอูเมะนะคะ หรือดอกบ๊วย ซึ่งหมายถึงความสมหวังค่ะ สาขานี้นะคะ นอกจากจะมีชามแบบห้าเหลี่ยมแล้วนะคะ เขาบอกว่าเส้นราเมนเนี่ยยาวถึง ห้าสิบเก้า เซนเลยนะ นี่เลยค่ะ ยาวมากเลยทุกคน แล้วตรงนี้นะคะ ก็มีไม้บรรทัดให้วัดด้วยนะ ว่าสามารถเทียบขนาดได้เลยค่ะ ยาวจริงๆ ความ rich แบบ medium นี่ก็ยังถือว่าเข้มข้นอยู่นะคะ ส่วนเส้น extra firm นี่ก็คือแบบถูกใจมาก หลังจากที่เราทาน ichiranramen เรียบร้อยแล้วนะคะ เรายังไม่กลับนะคะ ในซอยนี้ก็จะเต็มไปด้วยสตรีทฟู้ดร้านอาหารนะคะ แล้วก็ปลายทางนะคะ ก็มีวัดด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเดินเล่นแถวนี้แล้วเข้าไปไหว้พระกันค่ะ แวะมาทานอะไรกันหน่อยแล้วกันนะคะ ในซอยนี้นี่จะบอกว่าร้านอาหารเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเราอิ่มมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราหาอะไรทานเล่นนิดๆหน่อยๆก็พอค่ะ ก็มาที่ร้านแรกนะคะ ร้านนี้นี่คือขายแต่สตรอเบอรี่เลยนะคะ มีตั้งแต่โยเกิร์ตนะคะ ไอติม แล้วก็สมูทตี้แบบนี้ค่ะ แก้วนี้ก็ ห้าร้อยสี่สิบ เยนนะคะ ข้างล่างนี่ก็เป็นเอ่อสมูทตี้สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยไอติมค่ะ สดชื่นเลยค่ะ <laughs> ในซอยนี้ก็จะเดินเล่นไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ด้านในสุดนะคะจะเป็นศาลเจ้า dazaifu เทนมังกุค่ะ ก็เข้าไปไหว้พระได้นะคะ แล้วก็บรรยากาศในวัดนี่สวยมากๆเลยนะคะ ที่นี่เขาจะเน้นในเรื่องของเอ่อความโชคดีนะคะ แล้วก็เด็กนักเรียนก็มักจะมาขอพรที่นี่นะคะ ขอให้สอบได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ภายในวัดก็สวยนะคะ ลองเข้าไปดูร่มรื่นมากเลย เสร็จแล้วเดินออกมานะคะ ถ้าเกิดว่าหิวก็แวะได้ตามรายทางก่อนกลับเลยเลยค่ะ และที่นี่นะคะก็คือ Starbucks สาขา dazaifu นะคะ ที่นี่จะพิเศษกว่าที่อื่นนะคะ ไม้ที่เขามาตกแต่งอยู่ในร้านนี่นะคะ จะไม่ใช้ตะปูเลยนะคะทุกคน เขาจะใช้การขัดกันของไม้ค่ะ ซึ่งภายในเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดูดีคลาสสิกมากเลยค่ะ วันนี้คนเยอะมากๆ ไม่มีที่นั่งเลยค่ะ ก็เลยพามาดูบรรยากาศนะคะ
はい、ありがとうございます。
Thank you โอ้ ร้อนๆเลยค่ะทุกคน โมจิย่างไส้ถั่วแดงค่ะ ชิ้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ เยนนะคะ สิบ ชิ้น หนึ่งพันห้าร้อย เยน แต่เขาใส่กล่องสวยทีเดียวนะ นี่ทำมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ข้างนอกก็จะเกรียมๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวชิมแล้วกัน อืมไส้อย่างเยอะเลยนี่ จริงๆมีอีกหลายร้านเลยค่ะ แล้วแต่ละร้านก็คิวยาวมากเลยนะคะ แล้วก็มีร้านขาย souvenir ของที่ระลึก ถ้าเกิดว่ามาฟุกุโอกะนะคะ แล้วยังมีเวลาออกมาสักครึ่งวันแวะมาที่ dazaifu นี่ก็ได้นะคะ ตอนนี้นี่มารถไฟฟ้านี่ค่อนข้างใกล้นะ ครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านโดนัทคิวยาวนะคะ ระหว่างทางที่เดินมาจากโรงแรมไปเที่ยวแต่ละวันนะคะ คิวยาวมากเลยทุกคน เดี๋ยวลองเข้าไปซื้อชิมกันนะคะ ว่าอร่อยสมกับที่คิวยาวแบบนี้หรือเปล่าค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ I am donut นะคะ แล้วก็มี question mark ด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะมีอยู่เหลืออีกประมาณสัก สาม รสชาตินะคะ แต่ว่าคัสตาร์ดครีมที่เขาเป็นตัวไฮไลท์เนี่ยยังมีอยู่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราสั่งอ้อได้แล้ว Thank you โอเคค่ะ เดี๋ยวเอาไปชิมกันละกัน เพราะมันไม่เหลืออะไรให้ชิมแล้วอะ <laughs> ได้มาแล้วค่ะ I am donut question mark แบบนี้นะคะ ถึงห้องพักเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ สี่ชิ้นนะคะ เขาแพ็คใส่น้ำแข็งแห้งมาด้วยนะคะ มาชิมกันดีกว่า นี่คือรสที่ขายดีที่สุดในร้านนะคะ ทุกคนที่มานะคะ ต้องสั่งหมดเลยอะ คัสตาร์ดหอมมากเลยอะ อืม ส่วนอันนี้นะคะ เป็นแบบไม่มีไส้นะคะ หืม มันจะเบาๆ นุ่มๆนะคะ อร่อยมากเลยอันเนี้ย อร่อยกว่าแบบมีไส้อีก ตอนนี้เราอยู่กันที่ Canal City นะคะ ที่นี่เป็นห้างใหญ่เลยนะคะ มีทั้งแหล่งช้อปปิ้ง แล้วก็ร้านอาหารก็เยอะมากๆเลยค่ะ รวมทั้งขนมของทานเล่นนะคะ แล้วก็ร้านนี้ค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะ มีสาขาอยู่ทั่วเลยนะ วันนี้เราจะเลือกเป็น choco banana แล้วกันเนื้อเบาๆ เพราะว่าโปรแกรมต่อไปเราจะไปทานอาหารค่ำกันแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านมัตสึยะค่ะ เป็นร้านอาหารราคาประหยัดนะคะ เป็นหนึ่งในร้านที่ลุงเด้งป้าไก่ชอบมากๆเลยค่ะ คือว่าหิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะคะ เพราะว่าร้านนี้ส่วนใหญ่นะคะ จะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แล้วก็สั่งง่ายด้วย ก็คือสั่งผ่านตู้แบบนี้เลยค่ะ วิธีการสั่งนะคะ เราก็กดเมนูจากทางนี้นะคะ มีเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ จากนั้นก็จ่ายตังค์นะคะ รับคูปอง พอได้คูปองเสร็จก็ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วเราก็ไปนั่งรอที่โต๊ะค่ะ สักพักหนึ่งอาหารก็มาแล้วค่ะ เสิร์ฟเร็วด้วยนะ นี่นะคะ เมนูแรกเมนูนี้นะคะ จะเป็น beef bowl นะคะ แล้วก็มี extra ต้นหอมนะคะ มาพร้อมซุปมิโซะนะคะ อยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบ เยนค่ะ ชุดนี้นะคะก็เป็น beef bowl เหมือนกันค่ะ ชุดนี้อยู่ เจ็ดร้อยยี่สิบ เยนนะคะ มีซุปมิโซะมาด้วย แล้วก็เพิ่มไข่นะคะ ส่วนของลุงเด้งนะคะ เป็นบิมบิมบับเนื้อนะคะ อันนี้เป็นไซส์เลกูล่านะคะ จะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ เยนค่ะ ข้าวยังเหลืออีกเยอะเลย เพราะฉะนั้นเราสั่งกลับมาเพิ่ม หนึ่งร้อยสี่สิบ เยนค่ะ อิ่มแล้วเรียบร้อยค่ะ ร้านนี้นะคะ อร่อยราคาดีค่ะ มีสาขาทั่วญี่ปุ่นเลย ตอนนี้ก็ห้าทุ่มกว่าแล้วค่ะ ได้เวลากลับที่พักแล้วค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินฟุกุโอกะเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟล์ของเรานะคะ บินกับ Thai Vietjet Air เหมือนเดิมค่ะ ออกจากที่นี่ แปดโมงห้าสิบห้า นะคะ ถึงไทยก็ประมาณเที่ยงครึ่งค่ะ วิธีการเดินทางจากในเมืองมาที่สนามบินฟุกุโอกะนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เช้าๆอย่างนี้นี่แท็กซี่เนี่ยสะดวกสุดๆเลยค่ะ ป้าไก่พักที่ย่านเทนจินนะคะ ก็ใช้เวลาในการเดินทางมาที่สนามบินแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเอง ค่ารถก็ประมาณ สองพัน เยนค่ะ สะดวกมากๆเลย ถ้าเกิดว่ากลับไฟล์เดียวกับป้าไก่นะคะ แนะนำให้ออกจากโรงแรมสัก หกโมงก็ได้ค่ะ หกโมงสิบนาทีก็ถึงสนามบินแล้ว มาถึงสนามบินเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามาด้านในนะคะ ก็มีเซเว่นด้วยนะคะ ร้านอาหารอยู่นิดหน่อยนะคะ สตาร์บัคก็มีค่ะ ของฝากอะไรข้างในนี่ก็มีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ last minute shopping นะคะ ที่นี่ก็มีให้เลือกเยอะค่ะ เท่าที่เช็คราคานะคะ ราคาก็ไม่ต่างจากในเมืองด้วยค่ะ ก็น่าจะใกล้เวลา boarding แล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ ลุงเด้งป้าไก่ก็ต้องไปแล้วนะคะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย